หนูชื่อเมย์นะคะ หนูก็ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ในช่วงหลายเดือนที่เดือนเอ่อมาหนูป่วยแบบเดือนนึงหนูจะไม่สบายอยู่สามครั้งอะค่ะ ก็มีวันหนึ่งช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะเอ่อแม่ก็โทรมาหาว่าเอ่อจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ หนูก็บอกทำไมแม่บอกว่าโทรศัพท์เป็นของน้องที่เสียไปค่ะ น้องหนูเสียประมาณสามเดือนนะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าในบางครั้งอะค่ะ แม่นอนอยู่ก็จะเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างๆ ก็คือเป็นเขา แต่ว่าเขาอะไม่อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้ว่าในความเชื่อของเราอะค่ะ เขาก็จะไม่ได้กลับมาแบบมีชีวิตนิรันดร์ที่ไปอยู่กับพระเจ้าใช่ไหมคะ ก็คือมันไม่ใช่เขา หนูจะไม่สบายทุกๆวันที่เขาเสีย ทำให้ในงานรับใช้หนูมันก็ไม่ได้เต็มที่ หนูก็เลยถามพระเจ้าว่าคืออะไร หนูก็ลบรูปเขาออกหมดเลยอะค่ะ แต่ว่าในช่วงนั้นที่หนูลบรูปออกก็เป็นเดือนพฤศจิกา แต่ว่าพอเดือนธันวาช่วงใกล้งานอาจารย์หมออะค่ะ หนูก็ไม่สบายอีก เป็นแบบหนักมากเพราะว่าไอแล้วก็นอนไม่ได้เลย จนไปงานอาจารย์หมอที่เชียงใหม่ พระเจ้าก็ให้สำแดงเห็นว่าเป็นรูปของเขาที่สมัยเราเด็กๆอยู่ด้วยกัน แล้วหนูเก็บไว้เยอะมาก แล้วก็กลับมาที่กรุงเทพก็หา แล้วก็ก็ทำลายทิ้งอะค่ะ แล้วก็ตัดสัมพันธ์ แล้วในช่วงที่เก็บของอะค่ะ หนูก็รู้สึกว่าไออยากไอออกมา พอไอออกมาเสร็จอะค่ะ มันก็ออกมาเยอะมาก แล้วหนูก็หาย แต่สิ่งหนึ่งก็หนูก็ขอบพระเจ้าที่ที่เสียงหนูอะกลับมาเป็นปกติ ในช่วงวันเสาร์อะค่ะ อาจารย์มาวางมือ อาจารย์ก็บอกว่า vampire spirit จงออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยคิดได้ เพราะว่าวันพฤหัสที่หนูไอ แล้วก็หนูก็หายอะ attack มันกลับไปที่พ่อของหนู พ่อของหนูก็เข้าโรงพยาบาลห้าทุ่มวันนั้น แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ มันเป็น มันเป็นวิญญาณเนี้ย ที่มาจากบรรพบุรุษของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พ่อหนูก็มีอาการเหมือนหนูก็คือไอ แล้วก็นอนไม่ได้ แล้วก็วันอังคารพ่อก็เข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าปอดพ่อจะไม่เหลือแล้ว เพราะว่าเขาเป็นโควิดในช่วงพฤษภาค่ะ ก็ต้องทำใจไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงเป็นวัณโรคหรือว่ามะเร็งปอด แต่หนูก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ในความเชื่อของหนูในการยืนหยัดของหนู หนูก็หนุนใจพ่อว่าพ่อมันเป็นคำสาปแช่งนะจากบรรพบุรุษของเรา เพราะว่า หนูก็เป็นเหมือนพ่อเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ฟังแล้วเขาก็อธิษฐานกับพระเจ้า เขาก็ตัดสัมพันธ์แล้วสิ่งหนึ่งพระวิญญาณสำแดงให้เขาเห็นว่าปู่ของเขาอะค่ะ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน แล้วปู่ของหนูอะก็เป็นมะเร็งปอดเหมือนกัน หนูก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พ่อเปิดใจฟังเพราะว่าใช่ค่ะเขาเป็น christian เหมือนกันเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่ว่าพ่อไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยพ่อก็มักจะต่อต้านหนูว่าในสิ่งที่หนู รับใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ หนูจะโดนต่อต้านบางครั้งหนูก็จะโดนว่าว่าพี่น้องหนูเสียหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเพราะหนูแต่หนูขอบคุณพระเจ้าค่ะพระบิดาก็บอกหนูว่าดูที่ผลลัพธ์แล้ววันนั้นก็เป็นวันพฤหัสตอนเย็นอาจารย์คมเอกก็ ขึ้นสอนอาจารย์ก็พูดเรื่องผลชีวิตเหมือนกันหนูก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะในสิ่งที่ ยืนหยัด ในสิ่งที่อาจารย์สอนว่ามันเป็นจริงพระเจ้าเราเป็นจริงพระเจ้าเราเป็นความรักหนูก็รักเขา หนูก็ยังเอ่อให้ให้เงินเขาเหมือนเดิมอวยพรเขาเหมือนเดิม แล้วสิ่งหนึ่งพระเจ้าก็สอนหนูในช่วงงานอาจารย์หมอค่ะว่า ใช่หนูไม่นินทาหนูไม่พูดถึงคนอื่นแต่หนูก็พูดเรื่องเขากับแม่ว่าพ่อว่าหนูอีกแล้วพ่อทำอย่างนี้อีกแล้วแต่พระเจ้าก็สอนหนูว่าให้รักเขาแล้วก็เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่เขาทำกับเราหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นเพราะว่าหนูรักพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณหนูหนูรักอาจารย์หน่อยอาจารย์คุ้มเอกพระเจ้าก็รักเขาเหมือนกันเขาก็เป็นผู้มีการเจิมเหมือนกันหนูก็เลยไม่พูดถึงเขาอีกหนูก็รักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาก็คือผู้มีการเจิมเขาก็คือคนที่พระเจ้าให้มาเป็นพ่อหนูเขาก็คือคนที่นำนำพระเจ้าเข้ามาในครอบครัวของเรา สุดท้ายเขาก็ฟังเราแล้วเขาก็ตัดสายสัมพันธ์ในส่วนนั้นขอบคุณพระเจ้า ที่วันที่สองค่ะหมอบอกเขาว่า อ๋อปอดปกติไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติโดยที่ไม่เหนื่อยไม่หอบแบบหนูขอบคุณพระเจ้าค่ะในคำสอนอาจารย์ในทุกๆอย่างที่เรายึดมั่นแล้วก็มีพระเจ้าเป็นความรักมันพระเจ้าเป็นจริงค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานที่พี่น้องได้ยินและหนุนใจพี่น้องให้ แสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อพี่น้องเห็นดอกไม้สวยๆในโลกเห็นภูเขา เห็น ดวงดาวในท้องฟ้าเห็นความสวยงามในโลกนี้พี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางเลยที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบวันหนึ่งผมยืนอยู่ที่ทำงานที่คลินิกของผมแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นไม้นานาชนิดแล้วผมก็คิดในใจว้าวสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยบังเอิญ มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีผู้ออกแบบอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างพี่น้องขึ้นมา พี่น้อง ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยความยากจนออกจากชีวิตของพี่น้อง หนังสือสองโครินธ์บทที่แปดข้อเก้าบอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี ผมเชื่อว่าเมื่อท่านต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตความบาปจะได้รับการยกโทษความเจ็บป่วยจะออกไปความยากจนหนี้สินจะออกไปพระเจ้าจะดูแลท่านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียวหรือวันเดียวแต่พระเจ้าจะค่อยๆเคลื่อนท่านเข้าไปสู่ดินแดนหรือชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ถ้าท่านอยากต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป พระองค์เนรมิต สร้างลูก ลูกขอมอบชีวิต ให้แก่พระองค์ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซูยกโทษบาปให้ลูกด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ขอสิ่งดีจากสวรรค์ ลงมาบนชีวิตของลูก ลูกจะกลับใจ จากความบาป จากสิ่งไม่ดีทุกวัน ขอพระองค์สอนลูก ขอพระองค์นำพาลูก ไปพบคริสตจักรที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี สอนลูกเมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์ เติมลูกให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทานพระคุณให้แก่ลูก ลูกขอติดตามพระองค์ตั้งแต่วันนี้ จนกระทั่งลูกไปสวรรค์ ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอพระเจ้านำทางปกป้องพี่น้อง ขอสั่งให้สิ่งชั่วร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนจงออกไปจากชีวิตของพี่น้องและ พี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเอเมน พบกันในคำสอนหรือพบในงานฟื้นฟูนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับมั่นใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรครับ